สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่29เดือน 11 พฤศจิกายน 2567 มื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้ะวันสุดท้ายของสัปดาห์จ้ะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 29 มื้อนี้จ้ะวันศุกร์ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวัน พุธ วันที่ 27จ้ะ สำหรับสูตรเด่นให้ไปที่เด่น 09 วิ่งลูดจ้ะ กัน 8สำหรับผลจะ6ตัวคือ 6 4 1 4 8 0สำหรับล่าง6ตัวคือ 6 4พลาดไปจากของเขามี 0 4เนาะ ล่าง6ตัวมา 6 4สำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวนี่คือ 1 4สำหรับ 1 4ก็พลาดไปเนาะจากของเขามี 0 4เข้ามา 1 4เสียดอยู่แต้มเดียวเนาะ สำหรับ3ตัวบนจะ480 2ตัวบนคือ80สำหรับ80แนวทางของเราถือว่าปังอยู่เนาะ80จับคู่เข่าตรงๆจะชุดกันมาตรงๆสำหรับสูตรเด่นของเราเด่น0วิ่งรูด0มา เด่น0วิ่งรูด0มาจับคู่เข่าตรงๆอยู่ชุดกันจ้าปังจ้าสายวิ่งสายรูดของเราถ้านำ0ไปวิ่งไปรูดชุดเด่นก็ได้0880เนาะบนจ้าสำหรับตัวประกบคู่กับ80ตรงๆสำหรับสุด3ตัวบนโอ้โหเสียดไปแต้มเดียวเนาะมือนี่เนาะจ้า3ตัวบน480แอดจอยจับให้แนวทางของเรามี508เอา5กับ4เนาะถือว่าเสียดไปแต้มเดียวจะตัวเน้นเต็มๆสำหรับคู่สุดท้ายก็คือ482เนาะ4มี8มี0กับ2ก็ถือว่าเสียดไปอยู่นิดหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่เนาะส่วนตัวนี้คือโอ้โหแต้มเดียวจะ4กับ5ทำบสันได้กรีดเลยเนาะ3ตัวตูด สิมาให้580ให้กับโบมาเนาะ สำหรับ4นี่คือแอจอยก็จับตัวอื่นมาใส่เราจะจับให้394 482 480ก็บริจับให้เนาะ นี่คือผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่27ตามนี้เลยจ้าแนวทางของเราเขาตรงๆจากบน80จ้า สำหรับวันที่29มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ลาวพัฒนาวันสุดท้ายจะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลยเนาะเอาก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับมื้อนี้ให้ไปที่เด่น 01 วิ่งรูดจะโอ้เด่นพี่น้องเลย เลขต่ำอีกต่างหาก หาสายวิ่งสายรูดมากตัวใดชอบตัวใดกันนะสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2แบบ2สูตรจะถามมักถ้าชอบกับเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะแต่อีกสูตรนี่คือเป็นเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจ้า ลองเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะ สำหรับเม็ดเดียวบางเถื่อบางครั้งแอดจอยกระจับขู่ผ่านไปเด้อจะจับบางเถื่อบางครั้งกะ ถ้าจับเด่นได้กับคือปังนะเปรียบเทียบกันเบิ่งราคาเราจะสำหรับตัวกบคู่เด่น0วิ่งรูด0 02 03 04 05 06จ้ะ12 13 14 15 16 10 01คู่เด่นนี่แอดจะบ่ได้จับให้เลยเนาะ แต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าบ่ค่อยมักเลขพี่น้อง1001สำหรับตัวกันจ้า กัน4มี45 46ตามด้วย47จ้ะ3ตัวบน104 021 805 614จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนหวยลาววันนี้ขอเน้นไปที่104กับ614กันจะเน้นไปที่46 14 13เด่น0วิรุ0จะเน้นไปที่05แล้วก็06จ้ะสำหรับตัวที่แอดจอยเน้นจ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันศุกร์วันสุดท้ายก็คือตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆค่อยมาบุญมาหลังละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางสุขดีกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า